สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พบกับครูน้อยคนเมืองด่านอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube อาหารการกินนะครับช่องครัวครูน้อยกระทะแตกนะครับวันนี้ได้วัตถุดิบมาจาก จังหวัดมหาสารคามนะครับไปธุระมา เราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะครับพี่น้องครับ ครับเพื่อนๆครับวัตถุดิบวันนี้นะครับก็คือนี่แหละครับออกสีแดงๆออก คล้ำๆดำๆหน่อยนะครับนั่นก็คือเนื้อควายนะครับวันนี้ขออนุญาตพูดไม่เพราะนะครับบ้านผมเอิ้นเนื้อควายนะครับได้พี่น้องได้ เนื้อควายนะครับนี่ เนื้อควายชิ้นเริ่มเลย นะครับก็มี นี่มาเล็กน้อยนะครับเป็นผ้าคีริ้ว มีตับนี่มันไปช้าหน่อยก็ได้มาน้อยตับ นี่ครับเป็นอันนี้เรียกคันแทนาคันแทควาย <laughs> คันแทควาย นี่นะครับเป็น วัตถุดิบหลักของเราวันนี้นะครับก็คือเนื้อควายนั่นเองนะครับพี่น้องครับเรามาดูได้อะไรมาเพิ่มอีกเป็นเลือด เพี้ยอันนี้เพี้ยควายนะครับเนี่ยโอ้อันนี้ดีนะครับ ดีควายอันนี้เพี้ย ขี้เพี้ยควายนะครับอันนี้เอาละครับดีกับขี้เพี้ยเราทำอะไรไปดูนะครับวันนี้ก็คือจะทำก้อยขมเนื้อควายนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับ ขี้เพี้ยเราก็ต้มสักหน่อยนะครับต้มขี้เพี้ยให้สุกนะครับนี่นะครับ ต้มขี้เพี้ยให้สุกนี่เพี้ยควายนะครับนะครับ เราก็ต้มหน่อยต้มให้สุกสักหน่อยนะครับเพื่อ ฆ่าเชื้อสักหน่อยนะครับต้มให้สุกนะครับเพื่อนครับ ครับเพื่อนๆครับเราก็เริ่มปรุงกันเลยนะครับนี่นะครับ เพี้ยที่เรา ต้มไว้นะครับต้มให้สุกแล้วนะครับต้มใส่หม้อไปแล้วนะครับ เริ่มต้นก็คือนี่แหละครับเพื่อนๆครับ เนื้อควายนะครับนี่เนื้อควายของแท้นะครับจากมหาสารคามของร้านป้าน้อยนะครับหมดเลยนะครับ นี่นะครับเนื้อควาย ลอง ทำดูวันนี้นะครับ นี่นะครับก็มีตับมีคันแทนามี ผ้าคีริ้วนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันกับเพี้ย ที่เราต้มไปแล้วนะครับเพื่อนๆครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่แหละครับเพื่อนๆครับเอาละต่อไปนะครับใส่ได้บ้าง พริกป่นนะครับพริกป่น ก็ ชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากตามใจนะครับ ชิมดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับพริกป่น อะไรอีกครับ ผงนัวครับ อย่าใส่เยอะนะครับเล็กๆน้อยๆอะไรอีกครับ นี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ข้าวคั่วนะครับข้าวคั่ว กะเอานะครับกะเอาตามชอบ พอนะครับ ต่อไปนะครับ มือเลยนะครับกินเองทำเองกินเองนักเลงพอนี่โอ้เดี๋ยวหาว่าไม่สะอาดนะครับนี่ สูตรบ้านๆของครัวครูน้อยกระทะแตกนะครับ ก็มีต้นหอมผักชี ยีราสะระแหน่นะครับ และก็ นี่ นะครับ พริกสด พริกขี้หนูเรานี่แหละใส่ไปด้วยนะครับ ปนๆกันไปแล้วก็คลุกเคล้าก่อนคลุกเคล้าก่อนนะครับ นี่ก็ ใช้มือบ้างอะไรบ้างนะครับสูตรครูน้อยนะครับครัวครูน้อยกระทะแตก นี่ออกมืดๆหน่อยนะครับวันนี้นี่นะครับเพื่อนๆครับ คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ผงปรุงรสไปแล้วอะไรอีกครับ น้ำปลาสักหน่อยครับสูตรของครูน้อยเองนะครับ น้ำปลาใส่ไปนี่นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน วันนี้บอกเลยก้อยขมนะครับ ใส่เพียไปแล้วโอ้โหทั้งหมดถุงเลย เพียกับดีเนี่ย ใส่ด้วยกันไปแล้วนะครับ กับสูตรครูน้อยนะครับวันนี้ น้ำปลาสักเล็กน้อยอย่าใส่เยอะนะครับเดี๋ยวเค็มแล้วค่อยชิมดูนะครับ เอาละครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ นี่ดูนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับใส่เลือดเลยนะครับเลือดเป็นถุงๆเลยนะครับ ใส่เข้าไป สูตรของครูน้อยนี่หมดเลยนะครับเลือด นี่ก้อยสูตรครูน้อยนะครับครัวครูน้อยกระทะแตก คลุกเคล้าสูตรนี้จะไม่ใส่มะนาวนะครับ เพราะว่ามะนาวเนี่ยจะเข้าไปตัด รสชาติของเนื้อนะครับต้องการให้เนื้อมันสดอยู่ นี่เนื้อสดนะครับเนื้อสดมากเลย นี่แหละครับ ก้อยเนื้อนะครับก้อยเนื้อควายนะครับขออนุญาตพูดคำหยาบ <laughs> บางคนบอกเป็นคำหยาบแต่บ้านครูน้อยก็เรียก เนื้อควายนี่แหละนะครับนี่ อาจจะมืดหน่อยวันนี้นะครับมืดหน่อยนี่แหละครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับก้อยขม เนื้อควายนะครับ นี่ก้อยขมเนื้อควายสูตรของครัวครูน้อย กระทะแตกนะครับนี่แหละครับ ดูกันใกล้ๆเลยนะครับนี่ โอ้โหนะครับ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยอย่าลืมติดตามช่องนะครับครัวครูน้อยกระทะแตกนะครับเพื่อนๆครับ